หากคิดมีรักและได้คนรักคนถูกใจ คือคนตาถึง
สนับสนุนโดย โรงแรมเวย์โฮเทลพัทยา การเคหะแห่งชาติ SKG สวยทนคุ้มค่าต้องเครื่องใช้ไฟฟ้า SKG
สวัสดีครับ พบกับผมกุ๊ดดี้อรุณสิทธิ์อรุณมณีกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพัทยา เรียกได้ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโรงแรมสุดชิคถึง 2 สไตล์ด้วยกัน พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ที่พักสุดชิคที่ผมกำลังจะพาไปนี่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุง ซึ่งเดินทางมาพักผ่อนได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับ นอกจากจะมีสไตล์การตกแต่งที่สวยงามแล้วเนี่ยการบริการต้องสำคัญด้วยเช่นกัน ไปชมกันนะครับว่าจะน่าสนใจมากขนาดไหน อ้าว
สวัสดีค่ะโรงแรมเวยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมกำลังหาห้องพักอยู่เลยครับผม
อ๋อค่ะสนใจเป็นห้องแบบไหนคะของเราก็ห้องพักของเราจะมีทั้งหมดสี่แบบจะมี room type Superior Sea View
อื
room type Superior City View mini suite เว
ม อ่า
Royal Suite Junior Suite
อย่างผมนะฮะมาคนเดียวมาแบบแนวแบบชิคๆชิลๆควรจะต้องอยู่ห้องแบบไหนครับ
ค่ะ ค่ะ แนะนำเป็น Superior Sea View ของเราก็ได้ค่ะจะได้ทั้งวิวทะเลแล้วก็การตกแต่งภายในห้องพักที่สวยงาม
อื้อหือ
ที่เป็นแนว modern
โอ้โห เย็นน่ะ
ค่ะห้องแบบนี้ก็จะเป็น room type Superior Sea View นะคะ
ครับ
ค่ะการตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ modern chic นะคะเป็นสไตล์มาโชที่เรียกว่ามาโช
อ่าฮะ
เป็นวิวทะเล
นี่คือเป็น
แล้วก็วิวสระว่ายน้ำค่ะ
โอ้โห เป็นวิวที่สวยมากนะมุมของนาเกลือตรงนี้นะเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ บางทีมันบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมง
ชาวประมงตรงนี้ก็เห็นเลยนะครับว่าเวลาหาปลาน้ำขึ้นน้ำลงอะไรยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ชาวต่างชาติชอบนะคะ ไม่พอนะคะของเรายังมีโคมไฟรูป blush on อ่าใช่ค่ะ
เนี่ยนะ
ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งหน้าของผู้หญิงความรักสวยรักงามของผู้หญิงก็คือเหมือนก็เป็นไฮไลท์ของแต่ละห้องเลยเป็นการตกแต่งดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร
อ๋อ โอ้ อ่า
ค่ะ
ดีนะฮะแก้มผมจืดๆเดี๋ยวขอไปเติมหน่อย
ค่ะ
โอเคเลยอะ
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้จะเป็นห้อง mini suite นะคะ การออกแบบก็จะเป็นแนวคลาสสิกเหมือนกันก็คือ
ครับ
แนวเครื่องแบบเหมือนนักเดินทางอะค่ะวัสดุเหมือนใช้เป็นหนังอะค่ะ
โอ้โห สวยมากเลยนะ
ค่ะสวยค่ะ
กว้างเลยนะเนี่ย
ใช่
นี่คือ ห้องสูทเลย
ใช่ค่ะ จะเป็น mini suite อะค่ะ
มินิสูทมินิสูทเหรอครับ
ใช่ค่ะ มินิอันนี้แค่ mini suite ค่ะ
นี่แค่มินิเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับคู่รักนะคะ อันนี้เพราะว่าห้องน้ำเป็นแบบกระจก
ว้าว โอ้ยกระจกบอกว่าให้ลุ้นน่ะมีลุ้นน่ะดูดิ
<laughs> ค่ะ
บอกว่าเป็นเงาเงาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ค่ะอ่างอาบน้ำค่อนข้างกว้าง
อ๋อคือจะ
ใหญ่ค่ะ
shower ก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือจะแช่น้ำก็ได้
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับอือหือ
ยังไม่หมดนะคะน้องกู๊ดเดี๋ยวเราไปดูโรงแรมในเครือกันจะเป็นสไตล์ไหนเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
โอ้โห
ค่ะ
ดีจังป่ะครับพี่
ค่ะ
ไปดีครับพี่
ค่ะเชิญค่ะ นี่เลยนะคะคุณพี่ชาเดี๋ยวจะพาเราเดินชมภายในโรงแรมนะคะ
ครับ
รูปแบบห้องเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาน้องกู๊ดไปดูนะคะ
สวัสดีครับพี่ชาครับเดี๋ยวพี่พาไปดูหน่อยครับว่า See Through by Design มีสไตล์แบบไหน
ได้
เชิญเลยครับพี่
อันนี้เป็น C2 by Design ของเรานะครับ อันนี้เป็น
ครับ
ความกิ๊บเก๋นะครับแหวกแนว ตอนนี้ก็จะเป็น
อืม
Pool Access นะครับ เป็นบ้านวิลล่า 2 ชั้นนะครับ
อืม
ทั้งหมดมันจะมีแค่ 80 ห้องนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัว เชิญครับ
โอ้โห
ตอนนี้จะเป็นห้อง Emotion นะครับ ตอนนี้
อุ้ยพี่เอ้ยโอ้โหตกใจ
อันนี้เดินได้นะครับ เป็นกระจก
อ๋อเหรอ
อันนี้สำหรับเดินได้ใช่ฮะ
โอ้โหผมมองนี่นึกว่าแบบว่าเป็นน้ำแบบเว้นวรรคไว้ให้แล้วเนี่ย
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นห้องสามารถเดินได้ครับ
โอ้
ตัวนี้
ย
ก็คืออย่างที่บอกคือตัวนี้เป็น C2 by Design จริงๆ
ครับโอ้บางคนแบบว่ากลัว
ตัวนี้ก็คือตัวหัวใจสำคัญครับ
โอ้เข้ามาในห้องนี้นี่เขาพักได้กี่คนนะครับ
ตอนนี้ของเราได้2ท่านครับ ก็คือเพื่อความสะดวกสบายใช่
สองคน
เพราะว่าจริงๆแล้วห้องต่อห้องเนี่ยก็คือ2ท่าน
โอ้ขออนุญาต อือหือ
ครับ อันนี้คือเป็นห้องสำหรับคู่รักฮันนีมูน
ครับ
ถ้าเกิดมาเนี่ยรู้สึกถึงความเร่าร้อน ตอนนี้ก็คือดุดัน
ข้าวใหม่ปลามันนะฮะ
ใช่ทำนองนั้นเลยใช่ฮะ
อืมครับ
ก็คือถ้าเกิดฮันนีมูนก็คือแจ้งเราจะเซตเป็นฮันนีมูนให้
ฮะ
ครับผม
มันไม่เหมือนเมื่อกี้นะ เพราะเมื่อกี้มันร้อนแรงมันดำแดงมันฮอตไปหมดเลย
ครับ
อันนี้จะดูแบบ
สบายใช่ครับ
ขาวๆวินเทจจะดูแบบเป็นพ่อแม่ลูกอ่ะ
ครับ ตอนนี้ก็คือตกแต่งสบายสบายตาหน่อย
ครับ
ครับ ก็คืออย่างที่บอกคือจะแยกกันไปเลยกับตัว Emotion นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวครีมนะครับ
อืม
นวลตาหน่อย ให้ความสบายแล้วก็อบอุ่นเหมาะกับ
ใช่ใช่
Family นะครับครอบครัวถ้าเกิดมีเด็กมา เพราะว่าเตียงเนี่ยของเราจะมี 2 เตียงทั้งหมดคือจะมี 1 เตียงใหญ่แล้วก็ 1 เตียงเล็ก
อื
นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับครอบครัวด้วยนะครับ
ม โอ้โห นอกจากสองห้องที่เราไปดูมา
ครับ
ร้อนแรงโอโซนยังมี
ยังมีอีก 2 สไตล์นะครับที่ยังไม่ได้พาไปดู
ครับ
จะมีเป็น Light กับ Viva นะครับซึ่งเป็นห้องพักชั้น 2นะครับ
อืม อืมเป็นยังไงบ้างครับระหว่างสองห้องนั้น
ถ้าเป็น Viva เนี่ยจะอยู่ชั้น 2 แต่ว่าก็จะมี 1 เตียงใหญ่เตียงเดียวนะฮะแล้วก็ตกแต่งโทนสีชมพูนะฮะตัวนี้ก็เป็นสำหรับฮันนีมูนเหมือนกัน
ครับอือฮึ อ๋อ อื
หวานแหววนะฮะแล้วก็ส่วนอีก
ม
room type หนึ่งก็จะเป็น Light
ครับ
นะครับ Light ก็จะมี 2 เตียงนะครับก็จะเป็น
อือฮึ
1 เตียงใหญ่ด้วยแล้วก็ 1 เตียงเล็ก อันนี้รองรับแบบ Family
อื
ครับ
ก็คือเห็นอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเหมาะเจาะมากกับการเป็น See Through by the Side นั่นเอง
By Design ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆที่นี่เนี่ยมันก็ตอบโจทย์
ครับ
ผู้ที่เข้ามา อาศัยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย target เป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนมากคือจริงๆแล้วเราจะมีหลาย target ประเภทของลูกค้านะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคือหลากหลายเลยคือไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นคู่รักฮันนีมูนนะครับแล้วก็
อืม ครับ
เป็นสไตล์ของวัยรุ่นนะครับที่มาในกลุ่มแบบเพื่อนนะครับตอนนี้ก็รองรับได้หลากหลายนะครับตามสไตล์ของห้องพักนะครับตามที่พาดู
อื ม ครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับการที่ได้มาพักอาศัยอยู่ในที่ที่ดีๆแบบนี้
ครับ ครับผม
โอ้โฮไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณไม่มาเองนะครับคุณจะไม่สัมผัสเลยว่าห้องเนี้ย มันสามารถ อยู่บนน้ำได้อะเออนี่มีที่เดียวแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับฝากไว้เลยนะครับกับห้องพักดีๆแบบนี้นะครับกับ
ครับ
See Through by the Side
เพียงคำพูดของคน โกหกกัน ก็ความรักนั้นมีทั้งสุขทุกข์ไม่แน่นอน เป็นบทเรียนสอนใจดวงนี้ อยากให้คิดทบทวนให้ดีก่อนตัดสินใจ หากคิดมีรัก และได้คนรักคนถูกใจ คือคนตาถึง